กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีสว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับเป็นสว่านไร้สายขนาด สิบแปด โวลต์นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยครับและในตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นครับเมื่อเราสั่งซื้อสว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้เขาจะแถมเป็นตลับเมตรของทางแบรนด์ Ronix ที่มีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรมาให้เราอีกหนึ่งชิ้นครับและตอนที่ผมสั่งซื้อนะครับผมไปเห็นชุดดอกสว่านชุดนี้ของทางแบรนด์ Ronix ครับก็เลยสั่งซื้อเอามาใช้งานร่วมกันครับจะเป็นชุดดอกสว่านทั้งหมด สิบหก ดอกนะครับก็จะเป็นดอกเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูนในชุดเดียวกันเลยครับมีกล่องเก็บสวยงามนะครับก็เลยซื้อเอามาใช้งานด้วยครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ Ronix นะครับเท่าที่ผมได้หาข้อมูลมาเนี่ยแบรนด์ Ronix จะออกแบบแล้วก็ผลิตที่ประเทศเยอรมันครับก็จะได้มาตรฐานทางยุโรปนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกครับแต่ว่าเพิ่งจะนำเข้ามาขายในไทยได้ไม่นานนี้นะครับจะนำเข้ามาโดยบริษัท Powermatic ครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ของไทยเราเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่าทางยุโรปเนี่ยเขานิยมใช้กันมานานแล้วนะครับแล้วก็ทางแบรนด์ Ronix เนี่ยเขามีสินค้าจำหน่ายมากกว่า สามพัน รายการครับและทางประเทศเยอรมันเองนะครับแบรนด์ Ronix เนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องมือช่างชั้นนำติดหนึ่งในห้าของประเทศเยอรมันเลยนะครับและสว่านไร้สายที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น แปดศูนย์หนึ่งแปด ครับจะเป็นสว่านไร้สายขนาด สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็เป็นสว่าน สาม ระบบครับสามารถใช้งานได้ทั้งหมด สาม ระบบนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกล่องกันครับว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้างครับ พอเราแกะกล่องกระดาษออกไปนะครับก็จะเจอเป็นกล่องพลาสติกที่เป็น พี วี ซี ครับอันนี้ดูหนาแล้วก็แข็งแรงดีนะครับตัวกล่องเนี่ยจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ออกแบบให้เป็นเหลี่ยมๆครับพกพาง่ายแล้วก็จะเก็บง่ายดีครับจะมีตัวล็อกด้านบนทั้งหมด สอง จุดนะครับเปิดกล่องออกมาเนี่ยก็จะเจอคู่มือการใช้งานครับแล้วก็ใบรับประกันสินค้าครับทางแบรนด์ Ronix นะครับจะมีการรับประกันสินค้านานถึง หนึ่ง ปีเต็มครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องของสว่านไร้สายนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสนะครับตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่เล็กแล้วก็น้ำหนักเบาเลยทีเดียวครับดูใช้งานได้สะดวกดีนะครับเดี๋ยวจะลองใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยครับ พอเราลองใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมีน้ำหนักไม่มากครับแล้วก็มีขนาดที่เล็กนะครับดูใช้งานได้คล่องแคล่วดีครับแต่ว่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับมีความเร็วรอบในเกียร์ low อยู่ที่ศูนย์ถึงสี่ร้อยรอบต่อนาทีครับและในเกียร์ high นะครับมีความเร็วรอบอยู่ที่ศูนย์ถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีครับมีแรงบิดอยู่ที่สามสิบนิวตันเมตรนะครับและยังสามารถปรับแรงบิดหรือว่าแรง torque ได้อีกสิบแปดระดับด้วยกันนะครับสามารถปรับฟังก์ชันในการใช้งานได้ทั้งหมดสามระบบครับเป็นการขันน็อตสกรูนะครับเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เป็นการเจาะกระแทกหรือว่าเจาะคอนกรีตนะครับสามารถปรับเกียร์ low เกียร์ high ได้จากทางด้านบนครับแล้วก็ปรับหมุนซ้ายขวาได้ปกติครับสวิตช์ในการทำงานก็จะอยู่จุดนี้นะครับ สวิตช์ในการทำงานเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วรอบได้ตามแรงกดของเราเลยนะครับหัวจับดอกสว่านเนี่ยจะเป็นหัวแบบจับเร็วนะครับสามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรครับและแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบแปด โวลต์ครับมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับเขาจะให้แบตเตอรี่มาในชุดเนี่ยทั้งหมด สอง ก้อนครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั้งคู่นะครับและแบตเตอรี่ของสว่านไร้สายรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือช่างไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ได้ถึง สามร้อย รุ่นด้วยกันครับอันนี้จะเป็นข้อดีของเครื่องมือช่างไร้สายนะครับที่เราสามารถแชร์แบตเตอรี่ด้วยกันได้ครับเวลาที่เราซื้อเครื่องมือช่างรุ่นอื่นนะครับเราก็สามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นแบตสำรองก็ได้นะครับ และในชุดเนี่ยเขาก็จะแถมเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบนี้มาให้เราอีกหนึ่งชิ้นครับ เพื่อนๆลองดูรายละเอียดแล้วก็ detail ของเครื่องมือช่างที่ได้มาตรฐานทางยุโรปนะครับ อันนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบกับงานจีนได้เลยครับ วัสดุที่เขานำมาผลิตเนี่ยก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ การเก็บงานจากการผลิตอันนี้ก็เก็บได้เนี้ยบมากๆครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นพวกป้ายโลโก้แบบนี้ครับ หรือว่าจะเป็นที่พันเก็บสายไฟนะครับเขาก็ทำออกมาได้ดีครับ มีโลโก้ปั๊มสวยงามนะครับ แบบนี้ถึงจะเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจ่ายไปครับสำหรับแบรนด์ Ronix นะครับเขาออกแบบแล้วก็ผลิตที่ประเทศเยอรมันครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะกังวลนะครับว่าจะเหมาะกับคนเอเชียอย่างเราหรือเปล่านะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนตัวเล็กๆนะครับ ผมก็ยังสามารถใช้งานได้สะดวกครับ ดู grip มือนะครับ ผมยังสามารถจับได้เต็มไม้เต็มมือครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะครับ มีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเท่านั้นครับ การใช้งานรับรองว่าสะดวกแน่นอนครับ แต่เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยการใช้งานจริงๆจะเป็นยังไงบ้างครับ และสำหรับในการสาธิตครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากงานเบาๆกันก่อนครับ ก็จะเริ่มสาธิตจากการเจาะไม้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นไม้โครงครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนที่มีความหนาประมาณสักหนึ่งเซนครึ่งครับ และผมก็จะใช้เป็นดอกสว่านที่ผมสั่งซื้อมาในชุดนะครับ หลังจากที่เราแกะออกจากซองพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นกล่องเก็บแบบนี้สวยงามเลยครับ มีตัวล็อกมาให้นะครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ยด้านในก็จะเป็นดอกสว่านทั้งหมด สิบหก ดอกครับ ก็จะเป็นดอกเจาะไม้นะครับ ดอกเจาะปูน แล้วก็ดอกเจาะเหล็กครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นดอกเจาะไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นดอกขนาด สิบมิลลิเมตรในการสาธิตครั้งนี้ครับ และฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ผมก็จะปรับไปที่เจาะไม้เจาะเหล็กครับ แล้วก็ปรับเกียร์ไปที่เกียร์ high ครับ สำหรับในการเจาะไม้นะครับ มือเดียวก็สามารถเจาะได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะให้เพื่อนๆดูอีกสักรูหนึ่งนะครับ และสำหรับในการสาธิตในการเจาะไม้นะครับ ขนาด สิบมิลลิเมตรเนี่ยทำได้สบายๆครับ เจาะได้นิ่มๆเลยนะครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบานะครับ ใช้งานคล่องตัวดีครับ แล้วก็ไม่ต้องออกแรงกดอะไรเลยนะครับ ใช้งานมือเดียวได้แน่นอนครับ และเดี๋ยวเราไปลองขันน็อตสกรูกันดูบ้างนะครับ ว่าจะทำงานได้ดีเหมือนกันหรือเปล่าครับ น็อตสกรูที่ผมนำมาสาธิตนะครับ ก็จะมีขนาด หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว แล้วก็ สาม นิ้วครับ และสำหรับฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ผมก็จะปรับไปที่ฟังก์ชันในการขันน็อตสกรูครับ แล้วก็ปรับแรง torque หรือว่าแรงบิดนะครับ ไปที่กลางๆครับ ประมาณสักเลขเก้าก่อนครับ แล้วเราก็จะใช้เป็นน็อตสกรูขนาดความยาว หนึ่ง นิ้วนะครับ และส่วนเกียร์ที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียร์ low ครับ เพื่อให้ได้ความเร็วรอบต่ำแต่ว่าแรงบิดที่สูงครับ สำหรับน็อตสกรูความยาว หนึ่ง นิ้วนะครับ หัวนี่จมกำลังสวยเลยครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นน็อตสกรูขนาดความยาว สอง นิ้วกันบ้างครับ และคราวนี้นะครับ เราจะเจาะแนวขวางของไม้ครับ เพื่อให้เจาะผ่านเนื้อไม้ที่เยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่เราขันน็อตสกรูเข้าไปได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยคลัตช์ทำงานครับ เราจะต้องปรับแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็จะปรับขึ้นไปประมาณสักเลข สิบห้า ครับ แล้วก็ลองขันใหม่ดูอีกครั้งครับ สำหรับน็อตสกรูที่มีความยาว สอง นิ้วนะครับ ปรับแรงบิดอยู่ที่เลข สิบห้า เนี่ยหัวจมกำลังสวยครับ แล้วก็คลัตช์ตัดทำงานพอดีนะครับ และในการสาธิตครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นน็อตสกรูความยาว สาม นิ้วครับ เราจะมาลองกันดูนะครับ ว่าจะมีแรงขันน็อตสกรูความยาว สาม นิ้วให้จมได้หรือเปล่าครับ สำหรับในการขันน็อตสกรูที่มีความยาว สาม นิ้วนะครับ อันนี้คือแรงบิดเหลือๆครับ หัวจมจนไม้แตกแบบนี้เลยครับ ผมปรับแรงบิดอยู่แค่เลข สิบห้า นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับได้ถึง สิบแปด ระดับครับ และในการสาธิตในการเจาะไม้หรือว่าขันน็อตสกรูนะครับ สว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้ถือว่าทำได้สบายๆครับ แต่เราลองไปสาธิตในการเจาะเหล็กกันดูบ้างนะครับ ว่าจะใช้งานได้ดีเหมือนกันหรือเปล่าครับ สำหรับในการสาธิตเจาะเหล็กนะครับ ผมก็จะใช้เป็นดอกสว่านขนาด แปด มิลลิเมตรครับ แล้วก็เจาะเหล็กกล่องขนาดหน้ากว้าง สอง นิ้วคูณด้วย หนึ่ง นิ้วครับ มีความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรครับ ถือว่าเป็นเหล็กไซส์เดียวใช้ในงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปครับ และฟังก์ชันที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเลือกเป็นฟังก์ชันในการเจาะไม้เจาะเหล็กครับ แล้วก็ปรับเป็นเกียร์ high นะครับ เป็นเกียร์ความเร็วรอบสูงสุดครับ สำหรับในการเจาะเหล็กกล่องที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าทำได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ดอกเนี่ยถือว่าคมมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเจาะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการเจาะให้ทะลุออกทั้งสองฝั่งเลยครับ ดอกที่ผมใช้ในการสาธิตเนี่ยเป็นดอกขนาด แปด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะนำก่อนด้วยครับ เจาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดที่เล็กแล้วก็น้ำหนักเบาครับ เหมาะกับการพกพานะครับ โดยเฉพาะการทำงานบนที่สูงครับ ผมเลยอยากจะรู้นะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถยิงแผ่นเมกะชีตได้หรือเปล่าครับ ผมเลยจะทำการสาธิตนะครับ โดยการยิงน็อตแผ่นเมกะชีตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ และผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นหัวขันน็อตเบอร์แปดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหัวสำหรับในการขันน็อตหลังคาโดยเฉพาะครับ และผมก็จะทำการขันน็อตหลังคาตัวนี้นะครับ เข้ากับโครงเหล็กที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ทะลุทั้งสองฝั่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยครับ ก็พิสูจน์กันให้เห็นๆเลยนะครับ ว่าในการยิงแผ่นหลังคาหรือว่าแผ่นเมกะชีตแบบนี้นะครับ สว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ แล้วก็มาถึงในการสาธิตครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นฟังก์ชันในการเจาะกระแทกหรือว่าเจาะคอนกรีตนั่นเองครับ ผมจะทำการสาธิตโดยการเจาะอิฐแดงหรือว่าอิฐมอญแบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะอิฐบล็อกให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ และผมก็จะขอบอกก่อนนะครับว่าสว่านไร้สายที่มีขนาดเล็กแบบนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันในการเจาะกระแทกมาให้ด้วยเนี่ย ก็จะเหมาะกับการเจาะกำแพงคอนกรีตทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงอิฐบล็อก อิฐแดงหรือว่าอิฐมวลเบา อันนี้สามารถเจาะได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นคอนกรีตที่มีความหนา สิบ หรือว่า สิบห้า เซนติเมตรนะครับ อันนั้นจะเหมาะกับพวกสว่านโรตารี่มากกว่าครับ สว่านตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ จะเหมาะกับพวกอิฐแดง อิฐบล็อก หรือว่าอิฐมวลเบาแบบนี้มากกว่าครับ และในการสาธิตเจาะปูนครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นดอกสว่านเจาะปูนที่อยู่ภายในชุดครับ จะเลือกใช้เป็นดอกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะเป็นดอกเจาะปูนขนาด สิบ มิลลิเมตรครับ และฟังก์ชันที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะปรับไปที่รูปค้อนครับ หรือว่าเป็นฟังก์ชันในการเจาะกระแทกครับ และเกียร์เนี่ยผมก็จะปรับไปที่เกียร์ high นะครับ ในการเจาะที่อิฐแดงนะครับมือเดียวเนี่ยสามารถเจาะได้สบายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปลองเจาะที่อิฐบล็อกกันดูบ้างครับ สำหรับในการเจาะอิฐบล็อกแบบนี้อาจจะต้องออกแรงกดเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เราเจาะได้ง่ายขึ้นครับและสว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเจาะไม้เจาะเหล็กขันน็อตสกรูยิงโครงหลังคาหรือว่าจะเป็นเจาะคอนกรีตแบบนี้ก็สามารถทำได้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีนึงครับ และก่อนที่เราจะไปสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆดูที่ของแถมกันก่อนครับตลับเมตรตัวนี้นะครับเป็นตลับเมตรที่เขาแถมมาให้ครับมีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรครับถือว่าเป็นความยาวที่แปลกแล้วนะครับแต่ว่ายังมีจุดอื่นที่น่าสนใจอีกครับในส่วนของตะขอเกี่ยวทางด้านหน้านะครับเราสามารถใช้เกี่ยวได้แบบปกติครับและเรายังสามารถที่จะเกี่ยวทางด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับและในส่วนของจุดเล็กๆที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กครับเพื่อนๆสามารถใช้ดูดกับชิ้นงานที่เป็นเหล็กได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องหาที่เกี่ยวครับเพื่อนๆท่านใดที่ทำงานเหล็กนะครับจะต้องชอบแน่ๆเลยครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่หายากมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยหาซื้อมาหลายที่แล้วครับแต่ก็หาซื้อไม่ได้เลยนะครับมาเจอที่ของแถมตัวนี้แทนครับก็คือว่าตลับเมตรตัวนี้นะครับจะมีตัวเลขบอกทั้งทางด้านล่างนะครับแล้วก็ทางด้านบนแบบนี้เลยครับถือว่าเป็นตลับเมตรที่หายากมากๆเลยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนเลยครับส่วนตลับเมตรตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันในการใช้งานอีกหลากหลายรูปแบบเลยครับเอาไว้วันไหนว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวตลับเมตรตัวนี้โดยเฉพาะให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยครับว่าเขามีฟังก์ชันในการใช้งานรูปแบบไหนบ้างนะครับแต่พูดเลยว่าตลับเมตรตัวนี้น่าสนใจมากๆครับเอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอก่อนครับว่าสว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้เนี่ยใช้งานออกมาเป็นยังไงบ้างครับโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็มีขนาดที่เล็กครับใช้งานได้สะดวกคล่องตัวดีครับและในการเจาะไม้เจาะเหล็กหรือว่าเจาะคอนกรีตนะครับอันนี้คือผ่านสบายๆครับในการขันน็อตสกรูนะครับหรือว่ายิงโครงหลังคายิงแผ่นหลังคาเนี่ยอันนี้ใช้งานได้ปกติเลยครับและในส่วนของแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แอมป์ก็จริงครับแต่ว่าเขาให้มาทั้งหมดสองก้อนนะครับถ้าเกิดว่าเราสลับกันใช้นะครับสลับกันชาร์จเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับและอีกหนึ่งจุดที่ชอบนะครับก็คือเรื่องของกล่องเก็บครับอันนี้ถือว่ากล่องเขาให้มาแข็งแรงจริงๆนะครับแล้วก็มีขนาดที่เล็กครับพกพาสะดวกนะครับเก็บก็ง่ายครับแต่ว่าก็มีอยู่หนึ่งข้อนะครับที่ผมอยากจะตินิดนึงครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอันนี้เนี่ยเขาไม่มีไฟ แอล อี ดี ที่บอกสถานะให้นะครับที่ตัวเครื่องเองก็ไม่มีเหมือนกันครับคือเราจะต้องใช้งานจนหมดจริงๆนะครับเราถึงจะรู้ว่าแบตเตอรี่หมดครับเราไม่สามารถรู้สถานะแบตเตอรี่เลยนะครับว่าใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นอะแดปเตอร์แบบ fast charge นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วขึ้นครับก็ถือว่าชดเชยกันไปนะครับสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าสว่านไร้สายของทางแบรนด์ Ronix ตัวนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆท่านใดที่ทำงาน ดี ไอ วาย นะครับหรือว่าเป็นผู้รับเหมามีตัวเดียวเนี่ยถือว่าครบจบเลยครับสามารถเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับเจาะคอนกรีตขันน็อตสกรูยิงแผ่นหลังคาได้ในตัวเดียวเลยครับและสำหรับคุณภาพนะครับเท่าที่ผมได้ทดสอบเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆครับที่เขาผ่านมาตรฐานทางยุโรปมาครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee เว็บไซต์ Lazada นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Official ของทาง Ronix โดยตรงก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อทั้งหมดเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน ดี ไอ วาย ครับสวัสดีครับ